สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Heroic Expedition ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว RPG จากทีมต่อสู้นั่นเอง ตอนนี้จะเปิด Open Beta เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ Store ไทย แล้วก็มาพร้อมกับภาษาไทยด้วย ใครที่สนใจลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตัวเกมกันเลยดีกว่าครับผม ณ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะมีเพียงแค่หนึ่งเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดมีคนเล่นเยอะเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มเติมเข้ามาอีกทีนะครับ โอเค เข้าไปกันเลยครับผม จัดไปกดเริ่มเกมไปเลยครับภาพเกมก็ถือว่าภาพสวยในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะแต่ว่ามันจะเป็นแนวตั้งนั่นเองนะครับ โอเคมาแล้ว นี่โอเค ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการโฆษณานะครับ เป็นการเติมเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเติมเงินเราก็จะได้ของตามนี้นะครับผมอ่ะโอเค กดปิดไปนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวเกมมันจะมีระบบ Idle ด้วยนะฮะสังเกตว่านะตอนนี้เนี่ยมันกำลังทำการเก็บของเก็บเลเวลอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ซึ่งนะตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดรับของรางวัลได้นะครับ ก็เลยกดตรงนี้เลยนี่ปุ๊บนี่ครับเห็นไหมมันจะมีของขึ้นมาให้เรากดรับครับ แล้วก็แค่กดรับได้เลยครับปุ๊บนี่ฮะอ่ะ level up แล้วเห็นไหมครับ แล้วก็มีได้แบบเพชรมาด้วยนะครับผมตามนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือจะเป็นระบบ Idle นะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของการต่อสู้นะครับ เราก็แค่กดเข้ามาตรงท้าทายตรงนี้นะครับ หรือว่าจะกดเลือกด่านตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีอยู่ว่าตอนนี้เราผ่านไปถึงด่านไหนแล้วนะครับ กดเข้ามาปุ๊บนี่ฮะเห็นไหมมันจะมีบอกนะครับผมว่าเราจะต้องไปเจอศัตรูตัวไหน แล้วก็ของรางวัลที่เราจะได้คืออะไรบ้างนะครับผมอ่ะก็กดท้าทายไปเลยนี่ครับ มันจะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ซึ่งก็อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการจัดทีมก่อนได้นะครับ โดยการบอกว่าสลับสับเปลี่ยนตัวละครลงไปนะครับ ให้มันยืนตรงไหนอะไรแบบไหนยังไงนะครับ ก็สลับได้เลยนะครับ ผมตามนี้นะฮะ แต่ว่าผมจะเอาตามนี้นะ ในส่วนของตัวละครที่จะเอาลงนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีในส่วนของตรงนี้ครับ ระบบแพ้ทางกันนะครับ ผมนี่ฮะ มันจะเป็นระบบธาตุอะไรตรงนี้นะครับ ดินน้ำลมไฟมืดแสงอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ ผมก็มาเลือกดูจากตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค มาจัดไปกดยืนยันเลยนะครับอ่าในส่วนของการต่อสู้นะครับ มันก็จะต่อสู้แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีในส่วนของการต่อสู้แบบว่าเอ่อเร่งความเร็วนะครับ คูณหนึ่งคูณสองนะครับ แล้วก็จะมีระบบการแบบข้ามในส่วนของการต่อสู้ไปได้นะครับ แต่ว่ามันจะปลดตอนเอ่อบทที่ห้านะครับ chapter ที่ห้านั่นเองนะครับ นี่ฮะ การต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเห็นไหมนี่อ่าใช้สกง skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะใช้อัตโนมัติเลยนะครับ เรามีหน้าที่แค่ทำการแบบว่าอัปเกรดตัวละครนะครับ แล้วก็ใส่ของให้กับตัวละครตัวนั้นๆ อะไรประมาณนี้ครับผม นี่อ่านี่ครับสู้ไปเลยนี่ระบบการต่อสู้จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งมุมกล้องเนี่ยมันจะล็อกไว้นะ เราจะไม่สามารถหมุนได้นะครับ จัดไปโอเค อีกตัวเดียวเท่านั้นจะตายแล้วเออเรียบร้อยครับหนึ่งตัว นี่ครับผมโอเคเสร็จสิ้นครับ นี่ อ่าสู้เสร็จแล้วครับก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลย อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยฮะ นี่ครับถ้าเกิดเราจะไปสู้ต่อแล้วก็แค่กดยืนยันไปแค่นั้นเองนะครับแต่เดี๋ยวผมพาออกมาดูด้านนอกก่อนนะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของเมนูตัวเกมกันนะครับเมนูตัวเกมก็อย่างที่เห็นครับมันก็จะมีเมนูร้านค้ามีอีเวนต์มีของขวัญมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเติมเงินครั้งแรกได้อะไรอย่างที่มันโฆษณาไปนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการแบบว่าแลกเปลี่ยนนะครับไปใส่โครงใส่โค้ดอะไรเงี้ยนะครับอืมซึ่งเราจะต้องผ่านเอ่อ chapter ที่สามก่อนนะครับเราถึงจะใส่โค้ดตรงนี้ได้นะครับก็เนี่ยฮะใส่รหัสโค้ดตามที่มันบอกนะครับแล้วก็มาที่ตรงแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับเราก็จะใส่ได้เลยนะครับแล้วเราก็จะได้ไอ้เจ้าแต้มนี้มานะครับเพื่อที่จะเอาไปแบบว่าเอ่อเปิดหาตัวละครตัวใหม่ๆนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อเมนูตรงนี้นะครับมันจะมีของมาแจกนะมีแบบของฟรีด้วยนะครับอันนี้ผมกดรับไปแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะด้านซ้ายนะครับก็จะมีภารกิจนะครับนี่กดรับได้เลยนี่ครับได้เพชรมาด้วยนี่ประมาณนี้ครับผมโอเคนะครับอ่าภารกิจรายสัปดาห์ภารกิจรายวันนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีจดหมายนะครับอันนี้จะเป็นระบบเพื่อนครับแอดพงแอดเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าเรานะครับก็จะแจ้งว่าเรามีอะไรบ้างในกระเป๋านั่นเองนะครับนี่ฮะไอเทมอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการตั้งค่าครับเราก็มาตั้งได้เลยว่าเราจะใช้เสียงดนตรีประมาณไหนเสียงการต่อสู้แบบไหนนะครับแล้วก็โหมด frame rate นะครับรวมถึงภาษาด้วยก็มาปรับเปลี่ยนจากตรงนี้ได้นะครับผมในส่วนอื่นๆก็ลองดูเอานะครับตามนี้เนาะต่อมาครับเมนูด้านล่างครับผมนี่ฮะเรามาดูเลยนะครับกดเข้ามาดูตั้งแต่อันเผาตรงนี้มันจะปลดล็อกตอนลาน สามขีดห้า นะครับซึ่งผมยังไปไม่ถึงนะฮะแล้วก็มาดูตรงนี้ครับนี่ที่ดินอันนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อแบบพื้นที่ที่จะให้เราเข้าไปดูได้ครับก็จะมีพื้นที่ตลาดครับผมอ่านี่ฮะตลาดตรงนี้ก็จะมีการขายของใช้ต่างๆนะครับมีร้านขายซากโบราณนะครับอ่าร้านเดินเรือนะครับร้าน arena ก็จะต้องใช้แต้ม arena ในการมาแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ร้านเผาตรงนี้นะครับอืมร้านพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อนะครับแล้วก็ใช้แต้มจากตรงนี้ได้นะครับเป็นเพชรอะซึ่งสะสมได้จากการแบบว่าทำภารกิจหรือว่าผ่านด่านอะไรเงี้ยนะครับนี่ฮะเห็นไหมมันจะมีของมาอยู่นะครับก็ลองเข้ามาดูก็แล้วกันนะครับแล้วก็มีในส่วนอื่นๆนะครับก็ลองเข้ามาอันนี้เป็นโถงโถงเกียรติยศเออนะครับผมอ่ะตามนี้นะครับแล้วก็ต่อมาอันนี้ครับอันนี้จะเป็นแบบว่าให้เรามาแบบอธิษฐานนะครับแต่ว่าของผมมันยังอธิษฐานไม่ได้แล้วก็อันนี้ครับผมก็จะเป็นเอ่อมิกาดแห่งปฐมปฐมกาลเออนะครับกดเข้ามาดูนี่ฮะตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาทำการเลื่อนขั้นตัวละครได้นะครับแล้วก็ reset ฮีโร่ได้นะครับนี่ครับเห็นไหม ของที่เราทำการอัปเกรดไปนะครับ เราก็จะได้กลับคืนมานะครับผม แต่ว่าจะต้องใช้เพชรในการรีเซ็ตนะนะครับ ตามนี้นั่นเองนะจ๊ะ ลดขั้นได้ด้วยนะครับ สิ่งก่อสร้างนะครับ เราสามารถสร้างได้นะ ก็ต้องเข้ามาดูครับว่าอันไหนที่เราสร้างได้ เนี่ยของตกแต่งเนี่ยครับ เราสร้างได้ก็ใช้เงินนะครับในการตกแต่งนั่นเองนะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทีนี้เรามาดูตรงฮีโร่ครับ กดเข้ามาเลยนะครับ ฮีโร่ที่เรามีเนี่ย เราสามารถที่จะทำการอัปเกรดได้นะครับ อ่า อย่างเช่นตรงนี้ครับ แล้วก็อัปเกรดได้เลย นี่ครับ เห็นไหม อัพได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้แต้มด้านล่างนะในการอัพนะครับผม เออ แล้วก็สวมใส่ของอัตโนมัตินะครับ สวมด่วนเลยแบบนี้ครับผม ประมาณนี้นะฮะ เออ นะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ เอ่อ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะพามาที่ในส่วนของการอัญเชิญนะครับ ก็คือระบบกาชานั่นเองนะครับ กดเข้ามาเลยนะฮะ นี่ครับผม ซึ่งในส่วนของตู้กาชาเนี่ยจะมีทั้งหมดสามตู้นะครับ ก็คือตู้ธรรมดานะครับ แล้วก็ตู้แบบนี้ครับ อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็แบบนี้ครับผม ก็ลองเลือกดูครับว่าเราจะเอาอันไหนเนาะ เออ อันนี้น่าจะแบบเป็นการแบบเลือกฮีโร่ตัวนั้นๆหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองอัญเชิญอันนี้นะครับ นี่อัญเชิญแบบฟรีๆหน่อยหนึ่งครั้งนะครับผม จัดไป ปึ๊บ นี่ ว้าว มาแล้ว ปึ๊บ ได้เป็นโจ โอ้โห ได้เป็นเคนครับ สองดาวนะครับ ก็เก็บไว้นะฮะ ทีนี้เราจะมาอัญเชิญแบบทีเดียวเลย สิบ ครั้งนะครับ จัดไปฮะ ปึ๊บ นี่ครับผม อู้ มันต้องมีตัวดีๆสักตัวละว่ะ มาแล้วครับ สีม่วง อ่า มีแน่นอนครับ มีจอร์จครับผม เจสสิก้าครับผม เอ้ย ไหนตัวดีๆ อ๋อ นี่ไง <laughs> ทำไมมันไม่ขึ้นมาให้วะ หรือว่าผมกดข้ามไปเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ฮะ ตัวดีๆที่เราได้นะครับ คาทัสกับ อ่า นี่ ตรงนี้เลย แคโรลครับผม อ่า น่ารักทีเดียวเชียวนะครับ ตามนี้นะฮะ อ่ะ ถ้าเกิดเราจะเปิดอีกนะครับ ก็จะต้องใช้เพชรนะครับ สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ หรือว่าจะไปสะสมเอาเวลาที่เราแบบไปต่อสู้อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของการสะสมตัวนั้นอยู่นะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูตรงฮีโร่หน่อยนะครับ ตัวที่เราได้มาใหม่ ผมจะอัปเกรดเลย เพราะว่าผมจะเอาไปลงแทนครับ
Rewritten. I will do it
โอเค
at any cost.
อ่ะ เอาสักเลเวลสิบก่อนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี้ นี่ เอาตัวนี้สักสิบห้าแล้วกัน โอเคครับผม แต้มยังเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะ นะครับผม อ่ะ ทีนี้ก็ อ่า แล้วก็มาที่ผจญภัยเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดไปท้าทายอีกสักหน่อยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเอาฮีโร่ลงไปแทนครับผม เอ่อ เดี๋ยวดูก่อนนะ ธาตุ โอ้ มันไฟทั้งคู่เลยนี่หว่า อ่า เอาตัวนี้ลงไป อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เราก็เอาลงไปแทนตัวนี้เลยแล้วกัน จัดไปเลยฮะ นี่ครับ จบครับ ผมกดยืนยัน ลุย อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเร่งความเร็วเลยทีนี้ครับ ต่อสู้ครับ น่าจะแบบรวดเร็ว นี่แป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จ นี่แน่โอเคสวยงามถือว่าแรงใช้ได้นะ นี่ใช้ skill ไปเด โอ้ โอเคโอ้แจมครับตัวนี้ skill รุนแรงมากเลย เอาละครับเรียบร้อยครับก็ผ่านแล้วนี่ฮะประมาณนี้ครับผม อ่า โอเค นี่ครับโอ้เลเวลเก้าแล้วครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับตัวเกมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีของขวัญการผจญภัยนะครับอันนี้แหละก็คือเป็นในส่วนของเวลาที่เราผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะมันก็จะมีของมาแจกตามนี้นะครับอันนี้แหละเอาไปเปิดแบบ กาชาแบบฟรีๆได้นะครับผมสะสมเอานะครับก็ จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมคร่าวๆประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับผมผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันละกันนะครับโอเคก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันในส่วนของตัวเกมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ละกันนะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายครับสวัสดีทุกคนจ้า